สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปู Product Specialist จาก Wurth Thailand วันนี้มี Product Hero มาแนะนำนะครับ ก็คือตัว Brake Cleaner นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นขนาด 500 มลนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตัวขนาด 700 มลนะครับ ตัวคุณสมบัติเด่นของตัว Brake Cleaner นะครับ ช่วยขจัดคราบเขม่าผ้าเบรกนะครับคราบจาระบีนะครับคราบน้ำมันนะครับ แล้วก็ไล่ความชื้นในระบบเบรกให้แห้งนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ฉีดทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณ 5 วินาทีเขาจะแห้งเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือไม่กัดลูกยางกระบอกเบรกนะครับ ไม่ทำลายเซ็นเซอร์พวก ABS EBD นะครับครับ การใช้งานของ brake cleaner นะครับ ส่วนใหญ่แล้วว่าพี่ช่างจะเอาไว้ใช้ตอนที่มีเสียงดังนะครับ หรือว่าเป็นสลับยางตามร้านยางนะครับ ก็ถอดล้อออกมาทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ก็ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกก็สามารถใช้ brake cleaner ตัวนี้ฉีดเข้าไปตรงผ้าเบรกของดิสเบรกได้เลยนะครับ เขาจะชะล้างคราบสกปรกแล้วไหลลงและแห้งเลยนะครับ ตัวนี้ไม่กัดซีลยางนะครับ ลูกยางกระบอกเบรก ส่วนตัวด้านหลังพอถอดออกมามันจะเป็นดรัมเบรกแล้วก็ตัวผ้าเบรกนะครับ ก็สามารถฉีดนะครับ รอบด้านในทั้งหมดเลยนะครับ 1 กระป๋อง 500 มลนะครับ สามารถล้างเบรกได้ทั้ง 4 ล้อเลยครับผม 500 มิลลิกรัมกับ 700 มิลลิกรัมแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวที่ขายดีของเราจะเป็น 500 มิลลิกรัมตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่เราเพิ่มมานะครับก็คือจะเป็นตัว 700 มิลลิกรัม ก็ส่วนตัว 700 มิลลิกรัมเนี่ยจะมีตัวมาตรฐาน NSF เพิ่มเข้ามานะครับ สามารถใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับต่างๆได้นะครับ หรือแม้แต่อุตสาหกรรม food grade ครับผม โซ่นะครับสามารถล้างพวกคราบน้ำมันคราบจาระบีที่ติดโซ่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญไม่กัด O-ring X-ring ที่อยู่ในโซ่บิ๊กไบค์ด้วยนะครับสำหรับกลิ่นฉุนนะครับก็จะมีนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็แนะนำให้พี่ช่างใช้ในอากาศที่ถ่ายเทนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นห้องปิดนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากทาง Wurth ด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผม